ครับผม SRC นะครับพร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนชุด crash bar ก็เป็นงานนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะชิดออกจากประมาณ 1 นิ้วนะครับ นี่เลยครับ สำหรับเจ้าตัว NX 500 นะครับผม พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ นี่เลยครับ ส่วนด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลย ร้านอยู่พัทยาชลบุรีนะครับ นี่แหละครับผมจุดยึดก็ใช้ตำแหน่งตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมเหมือนกับรถ 500X ส่วนตรงนี้ก็ ยึดเหมือนเดิมครับ นี่เลย การ์ดไฟหน้าของแต่งก็มีครบทุกอย่างนะครับของนี่ครับผม crash bar สีดำนะครับ พร้อมส่งนะครับผมตอนนี้นะ อีก 2-3 วันไม่รู้นะครับ ต้องคอยทักถามดูครับ